ข้อนะคะที่ บางข้ออาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้าง แต่ข้อหลักๆเราจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ
ค่ะ
ข้อแรก customer experience นะคะก็จะเห็นว่าเราเน้นทุก ใช้คำว่าไม่ว่าจะเป็น experience ในมุมมองไหนก็แล้วแต่นะคะ และจากทุกทีมงานในส่วนของทุกภาคส่วนนะคะเราเน้นเรื่อง customer experience เยอะมากๆนะคะรวมไปจนถึงการทำ seamless experience ต่างๆนะคะแล้วก็แน่นอนมันก็บางเรื่องอาจจะใช้เวลา บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของความต่อเนื่อง บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆที่ต้องเข้าขึ้นมาลุกขึ้นมาทำนะคะ เรื่องที่2 digitization ถ้าสังเกตนะคะไม่ว่าจะเป็น activity อะไรก็แล้วแต่นะคะจะเห็นที่คุณดวงตาทำคุณนงรักทำหรือว่าที่ทีมอื่นๆทำใน The Mall Group นะคะรวมไปจนถึง Social Network ทั้งหลายทุกอย่างเป็นเรื่อง digitization หมดนะคะ ทุก activity กิจกรรมเราต้องการให้คน รู้สึกได้ engage มากขึ้น เราคงโลกเปลี่ยนไปเราจะอยู่ในที่เดิมคงจะยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย digitization ก็จะเข้ามามีส่วนในทุกเรื่องราวแล้วเราก็พยายามจะปรับตัวนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่2เรื่องที่2ที่เรามุ่งเน้นนะคะเรื่องที่3 Omni Channel นะคะปีหน้าจะเป็นปีที่เราจะมาแบบเป็นรูปแบบนะคะแต่เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยมาคุยกันนะคะเมื่อเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพยายามจะทำเรื่องในส่วนของ experience customer journey เนี่ยให้ชัดเจนขึ้นนะคะจริงๆ Omni Channel สำหรับเราเราไม่ได้สนใจเรื่อง Omni Channel มากเท่ากับ experience ของลูกค้า นะคะมันก็จะกลับไปที่ข้อ1นิดหนึ่งนะคะว่าทำยังไงให้เขามี experience ที่ดี ไม่ว่าจะเป็น channel ไหน ไม่ว่าจะมายังไง เวลาเขาพูดกับเราไม่ว่าจะด้วยเจอคนไหนในองค์กรหรืออะไรก็พูดภาษาเดียวกันทั้งหมดนะคะ ข้อที่4 collaboration นะคะ collaboration อย่างที่เรียนนะคะยกตัวอย่างอย่างที่เมื่อกี้แคมเปญที่ทั้งสองท่านเล่านะคะ มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้เลยนะคะไม่ว่าจะ collaboration จากภาครัฐ นะคะจากแพลตฟอร์มใหญ่ๆอย่าง TikTok นะคะหรืออย่างจากเครือข่าย network ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอย่าง AIS ใช่ไหมคะหรือบัตรเครดิตชั้นนำของประเทศใช่ไหมคะที่มาร่วมกัน มอบสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้าคนเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นการ collaboration เพราะว่าเรามี common interest หรือ common ลูกค้าคนเดียวกันก็คือลูกค้าเขากับลูกค้าเราคือคนคนเดียวกัน นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคงต้อง collaborate มากขึ้นเราอยู่ไม่ได้ด้วยตัวเองอีกต่อไปนะคะก็เป็นโลกของ collaboration แน่ๆนะคะข้อ 5 value equation value equation มันเริ่มสำคัญมากขึ้นและมากขึ้นทุกวันนะคะก็คือ จริงๆแล้วคนวันนี้ ไม่ว่าจะ อีเวนต์การใช้เวลาการซื้อของหรือการทำทุกเรื่องนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่แบบ ฉันลด 500 บาท อันนี้ลด 520 บาท หรืออันนี้ลด 4,000 บาท นี้ลด 4,500 มันไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องของ value ค่าที่ให้ หรือ ความคือการคำนวณแต่เป็นคำนวณขององค์รวม ไม่ใช่แค่ตัวเลขอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะรวมไปจนถึง experiential กับทุกอย่างด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น value equation เราก็จะบอกทุกคนว่า อย่าคิดแค่แบบ 5,000 ลด 5,000 กับลด 6,000 ไม่ใช่ละ มันอาจจะเป็น total นะคะภาพรวมทั้งหมดนะความรู้สึกของเขาคืออะไรบางทีเรารู้สึกดีเหมือนกับสังเกตไหมคะลูกค้าเนี่ยโดยเฉพาะเครื่องสำอางคนซื้อเครื่องสำอาง จริงๆแล้วเราตามเซลล์นะเราไม่ได้ตามเราตาม BA เราตามคนที่เราชอบอะน้อยครั้งที่เราจะไปซื้อเพราะ location แต่จริงๆแล้วเราซื้อเพราะว่า เราสนิทกับน้องคนเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของ value equation เราให้ value กับคนเราให้ value กับอีกหลายๆอย่าง แต่แน่นอนราคาอะไรก็เนอะ สูสีอะไรเงี้ยนะคะ ข้อ 6 นะคะเป็น Food กับ SME Marketing นะคะเรามองว่าโลกวันนี้เนี่ยถ้าสังเกตนะคะ SME จะขึ้นมาทดแทน ภาพใหญ่ของค้าปลีกค่อนข้างเยอะนะคะและ SME ก็จะแน่นอนถ้าเราไม่ช่วยเขา นะคะเขาจะก็เติบโตขึ้นมาเป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้นไม่ได้นะเราก็เป็นที่ที่ SME เยอะแยะมากมายมาเกิดที่เราตัวเราเองก็เคยเป็น SME มาก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเราก็เลยเน้นเรื่องของการที่จะช่วย grooming SME ไปด้วยกันนะคะ Food เชื่อว่าเราเป็น destination of food นะคะ ร้านทุกร้านต้องเคยมาที่เรานะไม่ว่าจะด้วยรูปแบบอะไรจะมาด้วยแบบว่าอยู่ไป permanent จะมาด้วยรูปแบบ เป็น shop เป็น store เป็นทุกอย่างนะคะหรือมาเป็นอีเวนต์ นะคะมากันหมดทุกรูปแบบนะคะ มิชลินก็มา บิบกูมองก็มารวมจนถึงร้านที่เป็นร้านในตำนานนะคะก็ต้องมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะ food คือที่ที่สร้างความสุขคนส่วนใหญ่กินข้าวนี่ ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส กับครอบครัวกับคนที่เรา ก็เรียกว่าอะไรนะ มีบทสนทนาด้วยหรือว่าให้ความอบอุ่นในครอบครัวเนอะกินข้าวร่วมกันในหนึ่งมื้ออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย food กับ SME Marketing เลยเป็นสิ่งที่เราอยากจะเน้นมากๆข้อที่ 7 คือ CSR นะคะอีกอันนึงจริงๆแล้วเราใช้ศัพท์ว่า neighborhood มากกว่าใช้คำว่า เราเอา eco กับ community เราเรียก neighborhood คือเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของ community ที่ทำแต่ความดีร่วมกันสร้างหรือว่ามาร่วมกันทำนะคะเนี่ยมีหลายๆเรื่องที่เราทำค่อนข้างเยอะนะคะในทุกๆปี ก็อันนี้ก็จะเป็น7เรื่องนะคะที่ ปีหน้าจะเห็นเพิ่มขึ้นนะคะบางเรื่องเราทำมาอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะสเกลเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะสเกลมากขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นเรื่อง7เรื่องที่กลยุทธ์ปีหน้ามาแน่นอน
ค่ะ อืม อืมเอาละค่ะ นะก็ถือว่าเป็นภาพรวมทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้มาแชร์แล้วก็มาเล่าให้กับพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยได้รับฟังกันนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมจะได้มาเรียนถามสอบถามท่านผู้บริหารกันต่อนะคะแต่ว่านะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะท่านผู้บริหารทั้ง3ท่านก็จะมีการมอบเป็นของขวัญนะคะสำหรับปีใหม่นี้ที่กำลังจะถึงนะคะ เป็นการแบบเริ่มต้นเลยให้กับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนที่มาร่วมงานในวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลในเรื่องของ Lucky Draw ต่างๆด้วยนะคะก็ยังไงขออนุญาตย้ำอีกสักนิดนึงแล้วกันว่าปีนี้นะคะทาง The Mall Group บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนเราได้ฟังจากทางผู้บริหารทั้ง3ท่านมาแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนเซปต์ของ Happy Factory โรงงานแห่งความสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าคุณจะได้ไปชมครั้งแรกนะคะที่จะได้เห็นนะคะสำหรับต้นคริสต์มาสยักษ์ที่จะสร้างเสียงเพลงนะคะที่สูงกว่า 12 เมตรเพลิดเพลินไปกับกลุ่มของนักร้องเสียงประสานจากเหล่าน้องๆนะคะก็ไปร่วมกิจกรรมนะคะกับบรรยากาศแห่งความสุขตรงนั้นกันได้แล้วก็รวมไปถึงแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะโปรโมชั่นพิเศษเพียบเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยขอเสียงปรบมือให้กับคุณวรลักษณ์ตุลาภรณ์คุณดวงตาคงวิไลและรวมถึงคุณนงลักษณ์โลหะมานพด้วยนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเวลานี้ขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง3ท่านลุกขึ้นยืนนะคะเพื่อที่จะมอบ